ไขข้อข้องใจ ประโยชน์ของรูเล็กๆข้างๆรูหูคืออะไร น้อยคนนักที่จะมี เรียกว่าผิดปกติหรือเปล่า สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ก่อนอื่นเลยลองมาสังเกตกันสักหน่อยสิว่า บริเวณบนรูหูเยื้องไปทางขมับมีรูขนาดเล็กๆเท่ากับรอยเข็มเจาะ ลักษณะเช่นนี้คุณมีหรือเปล่า ถ้าหากไม่มีก็ลองสังเกตสมาชิกในครอบครัวของคุณดู ว่ามีลักษณะรูเล็กๆข้างๆรูหูเช่นนี้หรือไม่ เพราะตามที่สังเกตดูแล้ว ดูเหมือนว่ารูเล็กๆที่อยู่ข้างๆรูหูนี้จะมีน้อยคนมากๆแล้วทีนี้เมื่อสังเกตเห็นว่าบางคนมี งั้นสงสัยกันหรือไม่คะ ว่ารูเล็กๆนี้มันคือรูอะไร และมีประโยชน์หรือให้โทษต่อสุขภาพอย่างไร ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้สุดติ่งจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับรูเล็กๆที่อยู่ข้างๆรูหูให้ได้ทราบกันค่ะ โดยประชากรญี่ปุ่นคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ จากตำนานเทพเจ้าของชาวเอธิโอเปีย มีความเชื่อเกี่ยวกับรูที่ว่านี้ ที่เชื่อกันว่าถ้าหากผู้ใดมีรูเล็กๆอยู่ข้างๆรูหูเช่นนี้นั่นหมายความว่าผู้นั้นเป็นผู้ที่มีโชค และถือเป็นสิ่งที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง และรูเล็กๆนี้พบน้อยคนมากๆที่จะมีด้วย และเมื่อได้มีการพูดถึงรูเล็กๆที่อยู่ข้างๆรูหูนี้ขึ้นมา ทางการแพทยสภาแห่งชาติอเมริกา ก็ได้มีการนำเสนองานวิจัยเกี่ยวกับรูบริเวณหูที่ว่านี้ออกมาให้ได้ทราบกัน ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ โดยได้มีการระบุถึงสาเหตุว่า รูขนาดเล็กที่อยู่บริเวณหูนี้ เป็นการสืบทอดทางพันธุกรรม และไม่ใช่สิ่งผิดปกติที่ต้องวิตกกังวลอะไร เพราะถ้าหากรูเล็กๆนี้มีปัญหาติดเชื้อเป็นหนองขึ้นมานั่นก็สามารถที่จะรักษาได้ ซึ่งรูเล็กๆนี้เป็นลักษณะหนึ่งของความผิดปกติตั้งแต่กำเนิด โดยจะมีสาเหตุมาจากระหว่างที่เป็นตัวอ่อนในครรภ์ บริเวณหูซึ่งเป็นอวัยวะในการรับเสียง ก็มีการพัฒนาที่ผิดปกติบางอย่างที่ไม่ทราบสาเหตุ จึงส่งผลทำให้เกิดเป็นรูเล็กๆนี้ขึ้น ในบางคนอาจจะมีเพียงหนึ่งข้างของหู หรือในบางคนอาจจะมีทั้งสองข้างก็เป็นได้ และรูบริเวณหูเช่นนี้ มักจะมีโอกาสที่จะพบได้คิดเป็น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเด็กทั้งหมด แล้วทีนี้ตำแหน่งและความลึกของรูที่ว่านี้อาจจะมีลักษณะรูปร่างที่คล้ายกับถุงบรรจุบางอย่าง ในแต่ละบุคคลก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป สาเหตุที่บอกว่ารูเล็กๆนี้มีลักษณะคล้ายถุงบรรจุบางอย่างนั้น ก็เพราะว่าเนื่องจากรูขนาดเล็กนี้จะอยู่ในตำแหน่งที่เหงื่อไหลเข้าไปได้ง่าย หรืออาจจะมีการสัมผัสผมบ่อย ซึ่งนั่นก็จะก่อให้เกิดการสะสมของขี้ไคลต่างๆขึ้น หรือบางครั้งอาจจะมีการเกิดสารคัดหลั่งสีขาวที่มีกลิ่นคล้ายชีสไหลออกมาก็ได้เช่นกัน หรือถ้าหากมีเชื้อราปะปนเข้าไปนั่นก็จะก่อให้เกิดอาการติดเชื้อขึ้นได้ และวิธีการรักษาก็ต้องรักษาด้วยยาปฏิชีวนะ หรือถ้าหากเกิดมีอาการบวมเป่ง เนื่องจากมีหนองหรือเกิดอาการอักเสบ ก็จะรักษาด้วยการผ่าตัด และท้ายสุดนี้สำหรับผู้ที่มีรูเล็กๆบริเวณข้างๆรูหูเช่นนี้ ควรหมั่นดูแลทำความสะอาดบริเวณขมับและบริเวณรอบๆรูดังกล่าวให้ดีมากขึ้น เพราะถึงแม้ว่ารูนี้จะไม่ได้ก่อให้เกิดอันตรายใดๆ แต่ถ้าหากปล่อยปละละเลยไม่ดูแลและไม่รักษาความสะอาด นั่นก็จะเป็นต้นเหตุที่จะทำให้รูนี้ติดเชื้อ จนนำไปสู่อาการอย่างอื่นตามมาได้ ดังนั้นเพื่อป้องกันไว้ก่อน ก็แค่หมั่นทำความสะอาดบริเวณรอบๆรูเล็กๆนี้เป็นประจำแค่นี้ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดอาการใดๆตามมาแล้วล่ะค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ